เรื่องที่คุณยังไม่รู้ ของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์
ประวัติของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์
พลเอกเปรม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ณ ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ชื่อเปรมนั้น พระรัตนธัชมุนี เป็นผู้ตั้งให้ ส่วนนามสกุล ติณสูลานนท์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง
เป็นบุตรของรองอำมาตย์โท หลวงวินิตทันตกรรม หรือว่าบึ้งติณสูลานนท์ และนางออด วินิตทันตกรรม หรือว่าออด ติณสูลานนท์ เป็นบุตรคนที่หกในจำนวนพี่น้องทั้งแปดคน ได้แก่ หนึ่ง นายชุบ ติณสูลานนท์ สอง นายเลข ติณสูลานนท์ สาม นางขยัน ติณสูลานนท์ สี่ นายสมนึก ติณสูลานนท์ ห้า นายสมบุญ ติณสูลานนท์ หก พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ เจ็ด เด็กหญิงปรี ติณสูลานนท์ แปด นายวีระณรงค์ ติณสูลานนท์
พลเอกเปรม สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดบ่อยาง ศึกษาต่อมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา ต่อมาจบมัธยมศึกษาแผนกวิทยาศาสตร์ จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เข้าศึกษาต่อนักเรียนนายร้อยที่โรงเรียนเทคนิคทหารบก ต่อมาคือโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า รุ่นที่ ห้า สังกัดเหล่าทหารม้า จบหลักสูตรนายทหารฝึกราชการ โรงเรียนนายทหารม้า ระดับผู้บังคับบัญชา หลังจากนั้นก็ไปศึกษาต่อต่างประเทศที่สหรัฐ หลักสูตรผู้บังคับกองพัน โรงเรียนยานเกราะของกองทัพบกสหรัฐ หลักสูตรพิเศษวิทยาลัยการทัพบก หลักสูตรวิทยาลัยองค์การราชอาณาจักร และได้สดุดีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทางด้านกฎหมาย จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติฟิลิปปินส์ และยังได้วิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุนารี จังหวัดราชสีมา พลเอกเปรมเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ต่อจากพลเอกเกรียงศักดิ์เมื่อวันที่ สาม มีนา พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งตลอดระยะเวลาของพลเอกเปรมในการบริหารประเทศได้มีผลงานสำคัญมากมาย เช่น การปรับปรุงประมวลผลกฎหมาย เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่สังคม การสร้างงาน ตามโครงสร้างงานในชนบท การจัดตั้งคณะกรรมการร่วมภาครัฐบาลและเอกชน เพื่อส่งเสริมบทบาทการค้าและการลงทุนของภาคเอกชนภายในประเทศ การดำเนินการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยอย่างได้ผล
โดยนำนโยบายการใช้การเมืองนำการทหาร ตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นผลให้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอ่อนกำลังลงและสลายตัวไปในที่สุดค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้ความรู้เกี่ยวกับพลเอกเปรมกันเยอะเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรม ติณสูลานนท์สงขลา เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมทัศนียภาพของสวนประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อระลึกพลเอกเปรมกันค่ะ เรามาทำความรู้จักสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรม ติณสูลานนท์สงขลากันค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาตำบลเกาะยอ และหลวงพ่อจ้อย อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ ร่วมกับประชาชนชาวจังหวัดสงขลา โดยความเห็นชอบของสภาตำบลและสภาท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัดสงขลา พร้อมใจกันเสนอแนวคิดที่สร้างรูปเหมือน
ของพลเอกเปรม ให้เป็นสัญลักษณ์ของปูชนียบุคคลแห่งความซื่อสัตย์สุจริตและยึดมั่นในการกระทำของคุณงามความดี โดยกำหนดที่ตั้งรูปเหมือน ณ สวนป่าเปรม เชิงสะพานติณสูลานนท์ หมู่ที่สอง ตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา พร้อมกับการสร้างอาคารอเนกประสงค์ และการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์รองรับ โดยเห็นพ้องต้องกันโดยตั้งชื่อโครงการว่า สวนพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ พื้นที่ของสวนประวัติศาสตร์นะคะ แบ่งพื้นที่ตามรูปแบบของการใช้ประโยชน์เป็นสามส่วนด้วยกันค่ะ บริเวณโซนที่หนึ่ง ประกอบด้วยหอประวัติพลเอกเปรม รูปเหมือนพลเอกเปรม เพื่อเชิดชูเกียรติคุณความดีของพลเอกเปรมค่ะ ไปชมห้องประวัติพลเอกเปรมกันดีกว่าค่ะ
ห้องนายกรัฐมนตรี ห้องสู่วังวนการเมือง สู่อีสานและผู้บัญชาการทหารบก ห้องทหารม้า ห้องนายทหารใหม่ ห้องโรงเรียนสวนกุหลาบและโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ห้องคุณครูของผม ห้องโรงเรียนมหาวชิราวุธ ห้องสงขลาบ้านเกิด
ประวัติความเป็นมาของบ้านก็เป็นสถานที่เกิดของพลเอกเปรมเมื่อก่อนเป็นบ้านพักข้าราชการของคุณพ่อค่ะแล้ว ต่อมาก็ เป็น ของกรมราชทัณฑ์ก็สร้างให้เป็นเกียรติของคุณพ่อแต่ต่อมาป๋าท่านเป็นนายกคนที่สิบหกก็เป็นสถานที่เกิดของป๋าเปรมนะคะมาสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบตอนนั้นก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองลูกเพื่อที่จะเป็นให้เด็กรุ่นหลังก็ได้เรียนรู้ว่าวิถีชีวิตของบ้านในสมัยก่อนคือ ข้าวของเครื่องใช้ในยุคสมัยที่ตอนคุณพ่อคุณแม่ป่าท่านอยู่นะและก็ จำลองขึ้นมาทั้งหมดในความบอกเล่านะคะแล้วก็เอามาตกแต่งนะ ก็นี่เป็นลำดับสกุลวงศ์คุณพ่อคุณแม่ป๋าเปรมนะคะแล้วก็ ญาติพี่น้องของป๋าก็มีแปดคนพี่น้องป๋าก็เป็นคนที่หกนะต้นสกุลก็รัชกาลที่หกแต่งตั้งนามสกุลนะคะแล้วก็ที่ครั้งหนึ่งที่ป๋าท่านเป็น อยู่ที่โรงเรียนมหาวชิราวุธตอนสมัยเด็กๆนะ ก็บ้านหลังนี้ก็สร้างมาจากความทรงจำตอนที่ป๋าตั้งอยู่ที่โรงเรียนมหาวชิราวุธนะแต่ก็ได้หลังนี้ขึ้นมาใหม่นะคะ นี่คือลายพระหัตถ์รัชกาลที่หกแต่งตั้งนามสกุล ติณสูลานนท์รัชกาลที่หกแต่งตั้งนามสกุล ค่ะนะ เนี่ยเพื่อเป็นเกียรติประวัติ
โซนที่สองนะคะประกอบไปด้วยสวนสาธารณะ ประติมากรรมกลางแจ้ง สวนพฤกษศาสตร์ สวนตาลโตนด แหล่งน้ำกลางสวน เวทีเปิด อัฒจันทร์ธรรมชาติ ลานวัฒนธรรมกลางแจ้ง ศูนย์จำหน่ายเครื่องดื่ม อาคารบริการท่าเทียบเรือ และศูนย์บริการท่องเที่ยวทางน้ำค่ะ
บริเวณโซนที่สามนะคะ ประกอบด้วย ศูนย์บริการการเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน มีสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติชีวภาพป่าชายเลน ความยาว แปดร้อย เมตรค่ะ มีศาลานิทรรศการสี่ศาลา เพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน มีลานพักแรมค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไป ตลอดจนศูนย์ฝึกอบรม อาคารพักพนักงานและเรือนเพาะชำค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากได้รับชมวิดีโอตัวนี้ไป ทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพลเอกเปรมได้เยอะมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆสามารถไปเที่ยวชมสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมกันได้นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆไปกันช่วงเย็นค่ะ เพราะบรรยากาศจะดีมากๆเลยค่ะ มีรถจักรยานให้ปั่นรอบสวน และยังมีพื้นที่ให้พักผ่อนหย่อนใจ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ